สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ครับวัน ตอน บ่ายๆครับมาดูแบ็คโฮกันครับ แบ็คโฮแขนยาวครับอีกงานหนึ่ง เมื่อวานขึ้น slope แล้วก็ปูผ้าวันนี้ก็ตัดหินเติมครับ เดิมครับขับโดยนุอุดร 10 ล้อกำลังเอาหินมาให้ครับ10 ล้อซีรีส์ เดี๋ยวหลังจากที่เราใส่นี่เสร็จก็จะเป็นงานของคนบ้างครับใช้แรงงานคนในการพลิกหินหน้าหินให้มันเรียบ คนพลิกเป็นนี่ครับแป๊บเดียวก็เบิกเงินเบิกเงินเลย สวยมากครับรถคันนี้ ตระกูลแขนยาวนี่จะดูสวยทุกคันนะสูงเท่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณติดตามครับ สวัสดีครับผม